โอเค
一人で大丈夫でしょうか。
ฮ่าสุดยอด สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่
強大な敵軍との決戦の時は近い。
4 Part ที่ 51 นะครับ
そう予見した島左近は
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับกองทัพ
一計を案じた。
ของศัตรูจำนวนมหาศาลใกล้เข้ามาเมื่อเห็นอันตรายใกล้เข้ามาชิวะสคอนจึงยื่นข้อเสนอ
敵の威勢を削ぐため、先んじて要地に攻め込む。
เปิดฉากโจมตีเพื่อลดจำนวนศัตรู
戦力差を埋めるための苦肉の策である。
เพื่อให้มีจำนวนในการต่อรองเท่ากัน ก็เลยต้องเสียชีวิตอย่างกล้าหาญอ้วนเสี้ยวจึงกล่าวออกมาอย่างกล้าหาญแผนการของซาคอนผู้มีไหวพริบกลยุทธ์จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่
袁紹は勇んで進軍した。果たして軍師左近の目論見は成功するのか。
皆の者、準備は良いな。
สหายทั้งหลาย พร้อมกันแล้วหรือยัง
事前に伝えた通り、この
ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ภายใต้การบัญชาการของข้า
本社の指揮のもと、敵の要地を奪取するのだ。
เราจะยึดตำแหน่งที่สำคัญของศัตรู
ええ、構いませんわ。
ทำตามแผน
うまくいけば我が君もきっとお喜びになるでしょう。
ถ้าเป็นไปได้ สามีของข้า ก็คงจะพอใจเช่นกัน
私も問題ありません。
ข้าเองก็ด้วยนะ
皆様のため
จะให้ข้าเต้นรำ
舞うといたしましょう。
ให้กับพวกท่านดูไหมล่ะ ฮึ
鬼柴田が武も貸してやる。
ปีศาจตนเลยยินดีที่ช่วยเหลือ
美女と渋い男の混成部隊といった感じだな。
งานฉลองยิ่งมีคนมากก็ยิ่งสนุก
<laughs> 確かに。
ก็จริงนะ
さあ、張り切っていくとしましょう。
งั้น ก็ได้เวลาแสดงให้ แสดงในสิ่งที่เราทำได้
敵さん、
จัดไป
随分と固く守ってますな。
ไหนวะ อันนี้เหรอ
正面から行くと面倒なことになりそうだ。
นี่
先に城下の砦を落とすぞ。
ฮายา
何？敵に襲われている者がいるだと。見捨てれば我が軍のご機嫌に関わる。救出せよ。
โอเค เราไป ทางนู้นทางนู้น quest อยู่ทางนู้นทางนี้ตัน ไหนวะ
名門は苦難に陥る者を見捨てはしない。
เดี๋ยว
決して死なせてはならない。
ไม่ตายเลย โอ้อะไรวะ skill แรงเองเนี่ยต่างโต๊ะ มาเอา อ่ะ
仕留めてやる。幽霊みたいなやつが美女に向かってるようです。
ย่า มี chokeslam ด้วยเป็นไง
操る将を倒して助けましょう。
เอา
敵のお出ましか。
อันนี้ทั้งโยนทั้งเตะ
ここはどこ？こいつら何？もしかして私に男を取られたお家の霊？
ไอ้ กันเก่ง
バカなこと言ってる場合じゃ
โยนบอลลิง
逃げなきゃ。
โอเค เยอะจัง ไปไกลๆก่อนแล้วกันหลบไปหลบไปหลบไป ฮึฮึฮึ เออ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  เออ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  เฮ้ย อย่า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  ไม่ตายด้วย เออเอ้ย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  ฮะฮะฮะ เอา โอ้ยอาจอย อืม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  อืมอืมอืม เออ เออเออ อย่าเอาไปไหนละ เอ้ยอีอีอีอาจารย์อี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 เอ้ย เออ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  หืมหืมตายสักทีโอเคเราไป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  ฮึฮึฮึ อืม อืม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 
ありがとう。
เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยเออเออเออ
渋いお兄さんたち。
เอา
じゃあ、
เอา เอ้ย
行かせてもらうわね。
เอ้ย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 อะฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิอะ ตายยังโอเคก็เท่านั้นแหละ รับหน่อยจ้า
ああ、素晴らしいお働き。
วิเศษ
あなたとの戦、癖になりそうですわ。
ขอบใจ ทางไหนวะ นี่โอ้เสียงหาย เอออีอีอียา ฮึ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 เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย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  ฮึฮึ อาชืบอาชืบอาชืบอย่า เอ้ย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  เออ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  ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ ตายเหอะเอาโดนลัดเฉย รู้จักคือ อืม อืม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 แน่ ฮิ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 ฮึ เอาละขัดหัวคิวให้พร้อมและแทง อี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 เอา ไหนใคร เอาเหรอ อืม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  เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอาเซ่มึงจะกันไปได้ถึงไหน บอลเกนกิสุดยอด เอาละเหลือเอง
いい調子ですわ。
ฮะฮะ
敵の焦る様が目に浮かぶよう。
ฮะเอา ไปไหนแล้ว เอ๊ะ อย่า อย่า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 เอาตัวทองมา โอเคเหลืออีกจุดหนึ่ง รู้สึก quest ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ แต่ก็พยายามเข้า สู้มาตั้งนานถึงจะได้300ตัว เออ เออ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  เย่ โชกสแลม อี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  จีแน่ ตายตาย เอา เออ ได้แล้ว เอา กระเด็นไปทางนี้ได้ไงเนี่ย โอเคหมดแล้ว
ジョーカーは制圧しましたね。
หมดยัง
これで開場してくれると良いのですが。
ตรงนี้จะออกมาไหม มาไหนก็ไหนๆว่าง เข้ามา ฮึ เออ จ้า สุดยอด เอาอีกที เออ เอ เอา มีคนกำลังมาจากทาง ตะวัน ออกเฉียงเหนือ ดิ่งลงไปหา
もしかして苦戦してる？
อ้วนเสี้ยวเลยเหรอ
仕方ないわね。
ช่วยไม่ได้นะ
今度は私が助けてる。
โอชิโช เฮ้ย
あの方は
เฮ้ย
先ほどの女性。
เฮ้ย โอเค
一人で大丈夫でしょうか？
ฮ่าสุดยอด เอาไป เอาอุ้ม ฮ่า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  เออ อ๋อเมินกันเหรอจัดไปดี งั้นก็ จงหายไปซะ โอ้โหมันไม่ลดเลยสักตัว
敵の目は私に釘付け。
อะไรจะเก่งปานนั้น
今のうちにやっちゃって。
ได้สิ เอา
足止めは長くは持たないわよ。
ตายซะ
さあ急いで。
เอา
品がありませんわね。私のやり方を見せてあげますわ。
ติดบั๊กเหรอทำไมไม่เดิน ฮะ
きらびやかで素敵。
จ้า
きっと高貴な方なんでしょ？私、
เอา เอาอีก
実は困って。
ทีเอาไปโดนข้างหลังเฉยเลย มันจะตายไหมเนี่ยเอาเข้าไปเอา
ダメよ。
เออ
話を聞いてない。
เออจริง
籠絡
เออ
間違っちゃったみたい。
เอา เออก็เท่านั้นแหละ เอาไปโว้ย
お前の美貌が
เออ
我が軍を救ってくれた。
เออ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 
私は
เฮ้ยยะ
よろしくね。
อีอีอี
素敵
เอา
人。
ตูม เออ ไปไหนละ เออ บอลลิงเอา
あの美しきお方によってお味方が
ใครมาขวางเอาอีกทีนี่เต็มๆนี่
頼ってばかりもいられません。
เออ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 
きっと私にも
เออ ตูม
あるはず。
เฮ้ยหาโชคสแลม ต่อไป
なんて素晴らしいのでしょう。
คุ้มกันคุ้มกัน
あなたのお姿に見入ってしまいました。
เฮ้ย โดนกันทั่วหน้า ฮ่า เออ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 เอา เอา เออพายุมา น่าสนใจเอาอีกสักทีแบบว่าขอ ไม่ติดป่าเหมือนเมื่อกี้ ได้เปล่า ไม่แรงเลย แต่กระเด็นไกลไกล อ้าว เออเออเออ ไปนานแล้ว เออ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  เออเออเออฮ่าเฮ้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  เออ เออ นี่ มานี่ เอา เดี๋ยวยังไม่หมดหรอ ยังไม่ตาย ตายสิเพ่ เอาเปิดให้หน่อยครับ เย่
私の笛を聞いても
ชุบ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 
理性が保てるかしら。
เดี๋ยว
心が洗われるような美しい
เออใช้เสน่ห์
もっと近くで聞きたい。
มา เออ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 ไอ้
こじ開けちまいましたね。残るは本陣の門だけです。
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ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  เออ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 ไอ้ยา ชึบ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  ชึบ ยังไม่ตาย อีกหรือ เอา เย่ เราไป เท่านั้นแหละ เย่เย่เย่ มาเลย จะเยอะแค่ไหนก็มาเลย เอา เดี๋ยวนะตัวทองผมหายไปไหน What ก็ว่าอยู่ทำไมกดไม่ติด อยู่ดีหายไปเฉย เลย เอาโอ้ย เอาไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่นี่ ฮะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ลอยสูงเนอะ เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอา เร็ว เร็ว หายไป และส่งตัวทองมา อันนั้นแหละ โอเค เจอบอสอีกแล้ว เย่ ไหนคนไหนบอส อุ้ยกายโอ้ย โอ้โหโหดจังวะ กลางอุ๋งไม่ใช่อุ้ยกาย อย่า โอ้ย ใจเย็นพี่ เป็นไงบ้าง เอา โอ้ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมด ไอ้ผีเอ็งจะไปไหน ส่งตัวทองมาให้ข้าซะดีๆ เรียบร้อย มาใช้อีกรอบ เฮ้ย เรียบร้อย ตัวทองเก็บตั้งนานกว่าจะเก็บได้นี่ลำบากยากเย็น แต่เอามาใช้แป๊บเดียว ไม่อยู่นานๆเหมือนเกมอื่นๆเลย
まず思いつきません。いい勉強になりましたよ。
さっきはありがとう。
ข้าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของพวกเจ้า
それで、ここはどこなのかしら。
อันนี้บอกทีได้ไหมว่าข้าอยู่ที่ไหน
あと、あの敵は何？
และศัตรูพวกนั้นเป็นใคร เริ่มจากไหนดีล่ะ
へえ。
ฮะ
寄り集まって、妖魔や神と戦っているのね。
พวกเจ้าทุกคนรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับปีศาจและเทพเจ้างั้นเหรอ
よろしければ、あなたも来ませんこと？
บางทีท่านอาจจะอยากเข้าร่วมกับเรานะ
いろいろと
ข้าแน่ใจว่าท่านคงจะไม่มีวันเบื่อแน่นอน
退屈はしませんわよ。ええ、そのつもりよ。
ก็เป็นความคิดที่ดี
お兄さんたちも、私を気に入ってくれたみたいだし。
หนุ่มๆเรานั้น ดูเหมือนว่าจะชอบข้าเหมือนกัน
今までよっぽど刺激がなかったみたいね。
ข้าเดาว่าพวกเขาคงจะขาดแรงกระตุ้นแบบนี้
そうかもしれません。
ท่านอาจจะพูดถูก
不幸を呼ぶ女性
เราไม่มีสาวผู้โชคร้ายในหมู่ของพันธมิตรเรา
というのは、今まで軍内にいませんでしたから。
อย่างแน่นอน
まあ、 <laughs> 策謀を胸に闇に舞う方なら
แล้วเรา ก็มีคนคนหนึ่ง
よく存じておりますけれど。
ที่เต้นรำอยู่ในความมืดพร้อมกับแผนในใจของนาง
みんな可愛い顔しているよね。
พวกท่านสองคนเนี่ยน่ารักจังเลย
確かに
ดูจากภายนอกแล้ว
退屈はしないみたい。
ข้าคิดว่าคงจะไม่มีทางได้เบื่อแล้วล่ะนะ
美人同士仲良くってわけにはいかないものなんですかね。とにかく
สาวงามกันทุกคน ข้าไม่ได้หมายถึงตัวเองนะ
歓迎しますよ。
ไม่เป็นไร ยินดีต้อนรับ โคโชโชสั่ง
欲しいものがあるの。
โคชิโช โคโชโช โคโคโช อะไรไม่รู้
いい調子だ。
ทำไมได้เออีกแล้ว
皆のおかげだな。
เก็บอันนี้ไว้ เดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะ ขวาน หอกหรือดาบ ไม่รู้ ที่เหลือย่อยซะ ย่อยด้วยเอา จัดไป ดูความสัมพันธ์กันหน่อยแล้วกันเนาะ มาที่แล้วก็ลืม <laughs> อีกแล้วล่ะ มาบ่อยเกิน เมื่อไหร่จะเอามาให้เล่นสักที ทางไหนวะ นี่ โอเค รอบที่แล้วเป็นตัวผู้ชายปะ ผู้ชายแหละ <laughs> ก็แค่ part นี้อยากจะให้เป็นตัวผู้หญิงบ้าง นี่เลย โอชิโช ดีวะ เอาไว้ก่อน หาตัวเก่าที่ยังไม่ค่อยได้คุย มันมีด้วยเหรอ โน การเคลื่อนไหวของท่านช่างน่าอัศจรรย์งดงาม แม้กระทั่งในสนามรบเหมือนกับผีเสื้อสวยงามเต้นรำ อยู่ในโลกแห่งความสับสนวุ่นวาย
くだらない美辞麗句かと思ったら、
ข้า กำลังคิดว่าเจ้าเอาใจข้าอยู่นะ
案外本質を捉えてるわね。
แต่จริงๆแล้วข้าเอง ก็คิดว่าเจ้าถ่ายทอดแก่นแท้ของข้า
偶然とはいえ、私の名を言い当てるなんて。
ออกมาได้ดีทีเดียว
私も
ข้าเองก็ชอบ
あなたの考え方は嫌いじゃないわ。どこまでも美しくあることを追求する。
วิธีคิดของเจ้าเช่นกันนะ การมองหาความงามในทุกสิ่ง ข้าคิดว่ามัน
はっきりしてて素敵じゃない？
ก็น่ารักดีแน่
お褒めに預かり光栄です。
ท่านช่างอ่อนโยนจัง
これからはあなたと共に戦える。
การที่ได้สู้เคียงข้างกับนางทำให้หัวใจข้าพองโต
そう思うと胸が高鳴ります。
ข้าจะเป็นผีเสื้อคู่ใจ
一対の蝶となって鮮やかに戦場を舞いましょう。
เต้นรำฝ่าฟันไปพร้อมกับนาง
<laughs> いいわ。
ได้สิ
私たちが
พาทุกคน
皆を美しい地獄へ導いてあげましょう。
เข้าไปสู่โลกอันงดงาม แห่งนรกด้วยกันเถอะ มีคนคอมเมนต์มาถามถึงการอัปเกรดอาวุธนะครับก็ จากหน้าแรกนะครับเลื่อนมาอันนี้เป็น หน้าของอาวุธนะครับแล้วก็เมนูแรกนะครับเป็นการติดตั้งอาวุธ เนี่ยเลือกเอาว่าจะใส่อันไหนนะครับก็แล้วแต่เลยส่วนอันที่สองนะเป็นการอัปเกรดนะครับมาดูกัน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับอันนี้มันมี ของใส่อยู่2ชิ้นนะครับวิธีกดเพิ่ม ช่องในการใส่ พวกไอ้เนี่ย อะไรนะคุณสมบัติอ่ะก็กด สามเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่สิสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่า X ในจอย Xbox นะครับ ถ้าเป็นจอย PS4 ก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะได้มา2ช่องนะครับ เราก็มาใส่ของกันอย่างแรกเลยนะครับผมใส่เป็นสปีดก่อนนะครับแล้วก็ อะไรอาวุธธาตุมี4แล้วเพิ่มไป ไม่ใช่ธาตุนี้ดิ เอาเป็นน้ำแข็งแม่แมวเดือ ไฟฟ้า อ่ะ แล้วก็กดปุ่ม อะไรปุ่มอะไรปุ่มสตาร์ทมั้งน่าใช่นะ เพื่อ เซตค่ามัน ให้มันอยู่ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็ออกมาพอแล้ว เอาแค่ความเร็วผมก็ว่าน่าจะเทพพอแล้วนะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอก เรื่อง skill หนึ่งมานะครับผมซึ่งผมอัพไปแล้วนะ น่าจะอันนี้นะ ความสามารถที่เขาว่ามาคือการชาร์จโจมตีนะครับและมัน จะดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดของศัตรูเมื่อสร้างความเสียหาย เดี๋ยวนะ แค่โจมตีก็เพิ่มเลือดแล้วเหรออะไรจะขี้โกงปานนั้น โอเคขอบคุณคอมเมนต์มากนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลองใช้ดู งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะไปเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย